สวัสดีครับ มาพบกับช่องสามพี่น้องพาเลาะ channel ครับ วันนี้ก็ได้ออกมาดำนาซอยแม่ป้าครับผม หน้าป่าเราท่านได้ดำน้ำมูอยู่ครับ ก็จะพากันเห็นหน้าเหลียวบุเหลียวขางกัน คือว่าจับตังไว้ตังไว้มันยังไปเองรถกานะ ว่าจับตังไว้ตังไว้มันยังไปเองดอก
ย่างไปเองสิ
แม่น
ท่านไปเอาถุงอันนั้นมาย้ายใส่โทรศัพท์
ตั้งใจไปเลยเดินไปเอง
อยู่ในหันน่ะเดี๋ยวยายวันโทรมา
ไว้หมดแดงไว้เงี้ยๆซะแล้วทิ่มใส่ไว้
บ่ต้องไปเรียนเด้อ
ให้เราเล่นแน่
เรียนบ่ได้เด้พี่น้องแม่ยายเด้ออัน โทรมาเลยครับพี่น้องโทรมา
สมัยตัวสาวเราได้สูงกว่านี้
สวัสดีพี่น้องนี่มาเด้อบ่ดำหน้าเลยมีแดงหัวตุกหัวตุ้นบ่มีดมเลย เออ กูได้บ่ได้มามื้อนี้เสียใจเด้อจ้า มาดิพี่น้องมาพี่น้องมาอยู่ลุงหัวตานั่นนะ บอกอยู่ เรียนได้หลายมันหนักแต่เราโจมขึ้นทั้งอันนั้นให้ โจมขึ้นทั้งอันได้ลูก
ห่างห่างห่างสิกำหน้าห่างห่างห่างสิ
ได้หลาย เจ้าสารสด
กระดานห่างอยู่ไกลว่าพ่ออยู่สิ
มาได้มีพี่เด้อ
ห่างเด้อห่างห่างห่างสิ
ดมหมดละ นี่แดงหัวทุกคน อารมณ์ มีดมอีกที่นี่ ระวัง เอาลูก มันจะได้ขนไปที่เก่าหล่ะตั้งไว้ลูกมันจะเวียดนาม
เจ้าหยุดมือได้คอยดำมันนั่นแหละ เจ้าหยุดมือได้เจ้าคอยดำมันนั่นเหรอ โอ้ถ่ายได้ปะล่ะ
วันที่29วันหยังวะ วันที่29วันเสาร์ที่
หันก้อนกานั่น
จากก้อนอย่างเดียวผมก็มูจักมือจากวันเราซุมื้อนี่
วันเสาร์ล่ะเพราะว่า
คนละงานคนละตา
เพราะว่า
เวลาครับพี่น้อง
มันพอเนี่ย
อ้อมข้างอ้อมเดียวเขาเจ้าเฮ็ดหมดแล้วเหลือเจ้าของผู้เดียว เขาเจ้าพากันจนสิใส่ปุ๋ยของท่านของก็ดำมันนี่ไหมดีอยู่เขาเจ้าดีอยู่เขาเจ้ามาถามเสา เฮ็ดบ่หน้าปีเนี่ย ให้คอยเสาซะเด้อเนี่ย เขาเจ้าจะใส่ปุ๋ยห้ามหมดเลยของนั่นนี่เฮ็ดหยังอยู่เนาะ หาเบิ่งใหญ่นะครับพี่น้องดำหน้า ซุมื้อนี้
เพิ่นว่าหมดจะว่าหัวปักหัวขวบมาที
เรื่องนี้แดงจะมันลบคนละ
เจ้าเรียนทำไหน ตอนรถบ่ถึงลบ
หาทางรถไถขึ้นก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เหลือเจ้าเดียวครับผม รถไถคันเก่าแล้วครับพี่น้อง ตัวแรงครับรถไถคันนี้ แรงที่สุดแล้วล่ะในบรรดาบ้านผม เฮ็ดดีหลายมาดิแจน เฮ็ดดีหลายมาดิแจน
อย่าลงน้อยพออย่าพอ
มาดิแจนมาดิแจน
โอ้ยน่าหลาย
หน้าป่าเรากับมีแค่เดียวแล้วครับนี่ หน้า มูนครับเขาเจ้าปันเนี่ยเฮ็ด หน้าขากันก็เจ้า บ้านจนว่าง่ามหมดแล้ว อยู่กับรถไถ L5018 ครับพี่น้อง ตัวแรกของ หมู่บ้านเลยครับ ไปทุกสถานการณ์ครับ รถคันนี้ ผมจะบอก นี่ต้องที่มุดน้ำไปครับผม บ่ยานเลยครับ ลุงลง เขาขึ้นหันได้บ่ เราเอาขึ้นหันได้บ่เนี่ย
กำลังเจ้
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ว่าเจ้านะ เวลาออกนะ เจ้าไปไถตันได้ของมันละ เอาว่ามันขึ้นพ่อกันเลยอยู่ที่ มันยานหนอหลวงคันนี่ไปได้เบิดละ มันยานยังหรอหลวงคันนี่ไปได้เบิด รถคันนี้ก็เป็นรถลุงเหรอครับพี่น้อง ไปหน้าผมประจำนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสามพี่น้องพาเลาะนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ